เที่ยวในจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยนะคะ มาเที่ยวได้ค่ะคุณผู้ชม ทางด้านของสมาคมกอล์ฟรีสอร์ทภาคเหนือนะคะ ร่วมกับชมรมสนามกอล์ฟลำพูนเขาบอกว่าตอนนี้มีการเตรียมความพร้อม พร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีค่ะ ที่จะเดินทางเข้ามาเล่นกอล์ฟนะคะ ในช่วง high season แบบนี้ค่ะ ก็คือตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะคะ รวมกว่าจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน คนค่ะ ซึ่งจะเดินทางมาด้วย สี่ สายการบินด้วยกันนะคะ ก็คาดว่าในครั้งนี้จะมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า สี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ นายสุพัชยาเสวตอายารามนะคะ ประธานชมรมสนามกอล์ฟลำพูนค่ะ มีการลงนามความร่วมมือการบริหารทางด้านสาธารณสุข เพื่อการเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่และลำพูน ร่วมกับนายเฉลิมพลชูชาติ นายกสมาคมกอล์ฟรีสอร์ทภาคเหนือ และนายแพทย์นพพรนิวัฒนนันท์ผู้อำนวยการฝ่ายบริการด้านคลินิกโรงพยาบาลเทพปัญญา ซึ่งในครั้งนี้ก็มีการลงนามที่สนามกอล์ฟกัสซันเลกาซี่จังหวัดลำพูนค่ะ โดยได้มีการกล่าวภายหลังจากการลงนาม เอ็ม โอ ยู นะคะว่าเพื่อเป็นการสนับสนุนการเปิดประเทศของภาครัฐ โดยสมาคมกอล์ฟรีสอร์ทภาคเหนือ และชมรมสนามกอล์ฟลำพูน จะเปิดรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเล่นกอล์ฟจากต่างประเทศค่ะ
โดยโรงแรมและสมาคมในสังกัดสมาคมได้รับมาตรฐานชาครบทุกแห่งนะคะ และมีโรงพยาบาลในเครือโรงพยาบาลรามคำแหง เชียงใหม่ลำพูน เป็นพันธมิตรดูแลนักท่องเที่ยว ทางการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หลังเดินทางถึงสนามกอล์ฟค่ะ โดยเส้นทางแบบปิด และการให้การรักษาพยาบาลนักท่องเที่ยวหากพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งในช่วงของ High Season เองนะคะ ก็จะอยู่ระหว่างเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมาคมกอล์ฟรีสอร์ทภาคเหนือและชมรมสนามกอล์ฟลำพูนค่ะ จะรับนักท่องเที่ยวชาวเกาหลี ที่จะเข้ามาเล่นกอล์ฟจากเที่ยวบินแบบเช่าเหมาลำ รวมกว่า หกสิบสาม เที่ยวบินจาก สี่ สายการบินนะคะ ซึ่งมีนักท่องเที่ยวรวมกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน ซึ่งคาดว่าครั้งนี้จะมีเงินสะพัดกว่า สี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ
ก็คือที่เราเซ็น เอ็ม โอ ยู กันไปเมื่อสักครู่ก็คือการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับ ซึ่งจะได้ผลภายในเวลาระยะเวลา หก ชั่วโมงเท่านั้น ก็คือส่งผลการทางแลบนะครับ ตอนหลังก่อนเที่ยงหลังเที่ยงคืนนะครับ มาถึง หกโมงเช้าในวันถัดไป นั่นแปลว่ากิจกรรมกอล์ฟนะครับ ตอนเช้าสามารถออกจากห้องถ้าผลการตรวจเป็น เนกาทีฟ นะครับ ทานอาหารเช้าแล้วก็ออกรอบเล่นกอล์ฟตั้งแต่เช้าได้เลยครับผม
ขณะเดียวกันนะคะ นายแพทย์นพพร นิวัฒนานันท์ ผู้อำนวยการฝ่ายบริการด้านคลินิกโรงพยาบาลเทพปัญญาค่ะ ท่านบอกว่ากลุ่มโรงพยาบาลรามคำแหงมีโรงพยาบาลในสังกัด สี่ แห่งของจังหวัดเชียงใหม่และก็ลำพูนนะคะ ประกอบไปด้วยโรงพยาบาลเชียงใหม่ราม โรงพยาบาลลานนา โรงพยาบาลเทพปัญญาจังหวัดเชียงใหม่ และโรงพยาบาลหริภุญชัยรามจังหวัดลำพูนค่ะ ซึ่งก็มีศักยภาพในการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ได้ประมาณ สามร้อย เคสต่อวัน แล้วก็มีเตียงรองรับผู้ป่วยได้กว่า สองร้อย เตียงค่ะ